สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีสิงห์นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตารายสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำวันที่ 14 ถึง 20 พฤษภาคม 2566 ในเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณยังต้องหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ แม้จะมีรายรับเข้ามาบ้างนะคะ จากรายได้หลักรายได้พิเศษนิดๆหน่อยๆนะคะ พอให้ถูๆไถๆไปได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณต้องจัดสรรการเงินอย่างเป็นระบบนะคะ บริหารให้รัดกุมเข้าไว้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวการเงินของคุณเป็นวินาศนะคะ เป็นวินาศแก่ดวงชะตา และก็ยังมีดาวอริมาทับอยู่ในเรือนการเงินด้วย ส่งผลให้ช่วงนี้การเงินอาจจะติดติดขัดขัดนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนิดนึงนะคะ ก็ขอให้คุณช่วงนี้งดฟุ่มเฟือยไปก่อนนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ขอให้ตัดออกไปก่อนนะคะ ถึงจะอยู่รอดปลอดภัย อย่าเพิ่งลงทุนสูงนะคะ เอาเงินไปบริหารจัดการได้ แต่ว่าอย่าทุ่มแบบหมดหน้าตักอันตรายนะคะ และช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมเงิน เรายังคงต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเจอกับงานที่ท้าทายความสามารถ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยคุ้นชินกับงานใหม่นี้เลยนะคะ หรือว่าได้รับมอบหมายงานที่เราไม่ค่อยรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้นชิน ยังไม่ตรงกับความสามารถของเรา ก็ขอให้คุณคิดซะว่าคิดบวกนะคะ คิดว่านี่เป็นโอกาสในการเรียนรู้งานใหม่ๆนะคะ เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆบ้างนะคะ ไม่ได้ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่ตลอดนะคะ และช่วงนี้ในเรื่องของการงาน คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ยังไงก็ขอให้ใช้ความประนีประนอม เอาชนะทุกสิ่งด้วยความปรองดองนะคะ รักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็จะสำเร็จลงได้ค่ะ ในเรื่องของมงคลวัตถุที่อาจารย์อยากจะให้คุณพกติดตัวประจำตน ได้แก่เหรียญเทวดาพระอาทิตย์นะคะ และใช้สุดยอดสีผึ้งพระแม่ลักษมี เนื่องจากอะไร อยากจะให้คุณพกพานะคะ ติดตัวเหรียญเทวดาพระอาทิตย์ติดตัวไว้นะคะ อธิษฐานตั้งจิตดีๆนะคะ ขอให้การงานสำเร็จราบรื่นไร้อุปสรรค การเงินก็ขอให้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้เกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนสีผึ้งนะคะ เนื่องจากช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคนรอบข้าง คนรอบกายนะคะ ก็ก่อนจะไป present งาน ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ ก็ใช้สุดยอดสีผึ้งพระแม่ลักษมีทาปากก่อนนะคะ แล้วก็ท่องเอาไว้เลยว่าเราจะพูดแต่สิ่งดีๆ เราจะใจเย็นๆ พูดดีเป็นสีแก่ตัวนะคะ ใช้สีผึ้งทาปากนะคะ ก็จะเกิดเสน่ห์ เกิดเมตตามหานิยม มีแต่คนนิยมชมชอบ พูดอะไรคนก็เชื่อถือค่ะ ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ดาวคู่ครองของคุณโคจรได้ตำแหน่งนิจนะคะ ก็คือตำแหน่งที่อ่อนกำลัง ดาวอ่อนกำลังนะคะ มีเกณฑ์ให้คู่ครองของคุณช่วงนี้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ หรือช่วงนี้คู่ครองท้อแท้หมดกำลังใจสิ้นหวังทุกข์ใจอยู่นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องทำตัวเป็นยาใจให้กับคู่ครองนะคะ อยู่เคียงข้างกันค่ะ ในเรื่องของคนที่ยังไม่มีแฟนหรือคนที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้จะมีคนมาปรึกษาหารือนะคะ คนคนนั้นกำลังมีความทุกข์ใจอยู่นะคะ อาจจะมาขอความช่วยเหลือมาปรึกษานะคะ มาระบายความทุกข์ใจกับเรานะคะ บางทีปรึกษากันบ่อยๆเข้านะคะ ก็เกิดความเห็นอกเห็นใจกันขึ้นมานะคะ กลับกลายเปลี่ยนแปลงมาเป็นความรักได้ค่ะ ตัวเราเนี่ยแหละนะคะ ที่จะรู้สึกแบบนั้น จะรู้สึกใจอ่อน รู้สึกสงสารเขาค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีอาการปวดต้นคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ พวกนี้นะคะ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ อย่างเช่นบางท่านเนี่ยทำงานนั่งเป็นระยะเวลานานๆ นั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ ใช้คอมพิวเตอร์ระยะเวลานานๆนะคะ ก็เกิดอาการปวดบ่า ปวดสะบัก อย่างเงี้ย ปวดต้นคอได้นะคะ ก็ขอให้คุณเวลาทำงานหลายๆ นั่งทำงานหลายๆชั่วโมงก็เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ อย่านั่งในท่าเดิมๆนานๆนะคะ หรือหาโอกาสเป็นนวดผ่อนคลายก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับการทำนายดวงชะตารายสัปดาห์วันนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ